บาปกรรมมันมี ไม่ช้า รับรองว่ามาแบบถึงตัว
แม่จูนคือทองแท้ของจริงไม่ต้องพยายามก็ดูแพงตรงข้ามกับอีกคนที่พยายามจะเปิดตัวจนทำให้รัก ยี่สิบเจ็ด ปีของจูนและหนุ่มต้องจบลงเพราะมือที่สามที่เข้ามาแทรกแซง
อยากมีเมียหลายคนไหม
<laughs> อุ๊ย
พูดเลยพูดเลยหนุ่มตายเป็นตายหนุ่ม
อันนี้ลำบากใจที่สุดตั้งแต่เป็นนักร้องมาเลยนะครับ
เคยคิดไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเวลาไปคอนเสิร์ตภรรยาไปด้วยไหม
ไม่ครับ
มีมีใครมาหาที่โรงแรมไหมที่วงเรามีไหมมีผู้หญิงมาไหม
ส่วนใหญ่มาหามือกลองมากกว่าครับ
ก็
ทำเอาหลายคนได้ยินแล้วก็รู้สึกเห็นใจจูนเอามากๆเพราะเธอคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเธอคบกับหนุ่มมาตั้งแต่ม สี่ เรียกได้ว่าทั้งชีวิตของผู้หญิงคนนี้ทุ่มเทเพื่อผู้ชายเพียงคนเดียวเป็นเบื้องหลังที่คอย support หนุ่มจากวันที่ยังไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรเลยมาสู่วันที่ประสบความสำเร็จเธอเสียสละความฝันและชีวิตส่วนตัวในการเป็นภรรยาและแม่ของลูกจูนต้องพยายามอยู่หลายปีกว่าจะตั้งครรภ์ได้สำเร็จและเมื่อมีน้องมินลูกสาวเข้ามาเติมเต็มครอบครัวก็สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นรวมถึงความรักและความไว้ใจที่จูนมีต่อหนุ่มนั้นมากมายจริงๆเธอไม่จุกจิกไม่ตามไปเฝ้าเพราะไม่คิดว่าวันหนึ่งผู้ชายที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาจะนอกใจไปมีคนอื่นได้ลงคอแต่สุดท้ายรักแท้ก็พ่ายแพ้คนใหม่ที่เข้ามาหนุ่มได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมบอกว่าเตรียมจะหย่ากับจูนภายในสิ้นเดือนนี้ได้ยินแล้วชาวเน็ตก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก
ที่ผ่านมาผมแยกบ้านมาแล้ว สองปีนะครับไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพี่จูนมาสองปีแล้วนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องหย่ามาโดยตลอดนะครับล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้วก็เพิ่งได้คุยเรื่องหย่ากันว่าตกลงว่าภายในสิ้นเดือนนี้จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้จบนะครับส่วนกระแสที่สองคือกระแสของการที่ผมไม่ดูแลลูกผมเอาเงินไปเปย์ผู้หญิงนะครับตั้งแต่ผมแยกบ้านออกมาสองปีเงินทุกบาททุกสตางค์จากการเล่นคอนเสิร์ตงานทั้งหมดที่เห็นในวงการบันเทิง เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยผ่านมือผมนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แกรมมี่จ่ายเนี่ยจะจ่ายสู่พี่จูนนะครับจ่ายเข้าบ้านซึ่งผมจะไม่ได้จับเงินนั้นแม้แต่บาทเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด
งานนี้ชาวเน็ตพากันติดแฮชแท็กทีมเมียหลวงส่งกำลังใจให้แม่จูนแบบรัวๆล่าสุดจูนก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้ต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลาอ่อนแอแล้วจริงๆค่ะขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะขณะที่ทนายความของแม่จูนก็ได้เผยว่าแม่จูนเตรียมจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยสิบล้านบาทและทนายยังโพสต์อีกว่าเมียหลวงเจ็บเมียหลวงจะไม่ทนและถ้าครอบครัวผัวให้ท้ายเห็นดีเห็นงามยินยอมให้ผัวมีเมียน้อยในฐานะเมียควรจะทำอย่างไรเรียกได้ว่าศักดิ์ศรีมีราคาที่ต้องจ่ายยังไงชาวเน็ตก็ยืนข้างแม่จูนสู้ๆอย่ายอมแพ้ค่ะ
ท้ายที่สุดนี้ผมขอโทษนะครับขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังนะครับขอโทษ จากใจเลยนะครับ